บทเรียนชีวิตจากคำคมสโตอิก
Stoic quotes.
สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง คำพูดดีๆ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับบทเรียนสำคัญ จากคำคมของนักปรัชญาสโตอิก และวิธีการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันครับ ถ้าคุณพร้อมแล้ว มาค้นหาบทเรียนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณกันเลย หนึ่ง บทเรียนจากมาร์กุส อัลเรลิอุส จักรพรรดิโรมัน เริ่มต้นด้วยคำคมจากมาร์กุส อัลเรลิอุสที่ว่า การตระหนักรู้ในสิ่งที่อยู่ในอำนาจของคุณ และสิ่งที่อยู่นอกอำนาจของคุณจะทำให้คุณพบความสงบ บทเรียนที่ได้จากคำคมนี้คือ การเรียนรู้ที่จะยอมรับว่าสิ่งใดที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เช่นความคิดเห็นของคนอื่นเหตุการณ์ภายนอก หรือผลลัพธ์บางอย่างมาร์กัส ออเรลิอุส ให้เราเน้นไปที่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้นั่นก็คือการกระทำและความคิดของเราเอง การฝึกตนเองให้รู้จักปล่อยวางจะช่วยลดความเครียด และทำให้เราใจเย็นขึ้นเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน สอง บทเรียนจากอิปิคเตตัส นักปรัชญาชาวกรีก ต่อไปเป็นคำคมจากอิปิคเตตัสที่ว่า ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับการตีความของเรา คำคมนี้สอนให้เรามองชีวิตอย่างมีวิจารณญาณ ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นในชีวิต ความสุขหรือความทุกข์ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ แต่ขึ้นอยู่กับวิธีที่เรามองเห็น และรับมือกับมันต่างหาก ในชีวิตประจำวัน เราสามารถนำบทเรียนนี้ไปใช้โดยการฝึกมุมมองเชิงบวก และไม่ให้เหตุการณ์เล็กๆน้อยๆ มากำหนดความสุขของเรา สาม บทเรียนจากเซเนกา นักปรัชญาสโตอิก เซเนกากล่าวไว้ว่า ชีวิตสั้นเกินกว่าจะเสียเวลาไปกับความโกรธและความเสียใจ บทเรียนนี้เตือนเราว่าเวลาคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุด การใช้เวลาไปกับอารมณ์ที่ไม่สร้างสรรค์อย่างความโกรธหรือความเสียใจ ไม่เพียงแต่ทำให้เราไม่มีความสุข แต่ยังทำให้เราสูญเสียโอกาสที่จะเติบโตและพัฒนา วิธีนำไปใช้ในชีวิตประจำวันคือการฝึกใจให้ปล่อยวางอารมณ์ที่ไม่จำเป็น และเลือกใช้เวลาไปกับสิ่งที่มีคุณค่า เช่นการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองหรือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี นักปรัชญาสโตอิกเน้นความสำคัญของการนำแนวคิดมาปรับใช้ในชีวิตจริง ไม่ใช่เพียงแค่การอ่านหรือคิดเท่านั้น การฝึกปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เช่นการควบคุมอารมณ์ ปล่อยวางสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ และมองหาความสุขจากภายใน เป็นวิธีที่ทำให้เราเติบโต และมีชีวิตที่สมดุลยิ่งขึ้น คุณสามารถเริ่มต้นโดยการฝึกสติในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นการหายใจลึกๆเมื่อเจอปัญหา การทบทวนความคิดของตัวเองเมื่อเกิดอารมณ์เชิงลบ หรือการยอมรับในสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง คำพูดดีๆ ของเรา เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับคุณในทุกๆวัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเราในวันนี้ หวังว่าคำคมดีๆที่เราได้แชร์กันในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจและพลังให้กับทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคำพูดดีๆ เพื่อไม่พลาดคำคมและเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาฝากในคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ